ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่า สังคมไทยมาถึงจุดนี้นะ
ใช่ค่ะจุดที่
จุดที่ฆราวาสขึ้นธรรมาสน์และก็เทศสอนบรรดาพระทั้งหลาย
เทศพระ
และฆราวาสที่ขึ้นธรรมาสน์และก็เทศสอนพระทั้งหลายไม่ใช่ใครก็คือบิ๊กเต่า
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
ไปฟังกัน
ไปดูกันว่าเทศอะไรอย่างไรนะคะเชิญฟังค่ะ
ฝากไปยัง พระสงฆ์ทั่วประเทศนะครับ ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การทำกิจนิมนต์อะไรต่างๆหรือการที่จะ มีผู้หญิงหรือ สีกาอะไรต่างๆที่จะเข้ามาหาท่าน ทั้งในรูปของการเข้ามา ทำบุญ จิตใจเมตตา ทำบุญทีเยอะๆนะครับเป็น เศรษฐีนีไฮโซ นะครับแต่อีกภาพหนึ่งเนี่ยเขา อาจจะเป็น มิจฉาชีพนะครับเข้ามาหลอกให้ท่าน ตายใจเชื่อใจนะครับหลอกให้ท่านพูดคุยทางไลน์ทางโทรศัพท์ นะครับแล้วก็อัดคลิปเก็บไว้นะครับก็ถ้าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมันก็จะไม่เกิด
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพ ผมขอขายความคิดกันตรงนี้เลย วิธีแก้ที่ดีที่สุด วิธีป้องกันไม่ให้สีกา ประเภทธิดาพญามาร <laughs> เข้าหาพระนะแล้วทำให้พระเสียนะ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดเลย
ทำไงคะ คือ
ต้องไม่ให้พระสะสม
สะสมอะไรคะ
ต้องไม่ให้พระมีเงิน
อ๋อ แต่ตอนนี้เขาพูดกันเยอะนะว่าพระมีเงินเยอะตอนนี้เขาเชื่อกันแบบนั้นแล้วอะ
วิธีป้องกันไม่ให้สีกาประเภทธิดาพญามาร เข้าหาแล้วก็ทำให้พระเสียผู้เสียคนนะวิธีป้องกันที่ดีสุดวิธีไล่ธิดาพญามารได้ดีสุดก็คือต้องทำให้พระไม่มีเงิน
ห้ามถือเงินถือครองเงิน
ถ้าพระไม่มีเงิน ธิดาพญามารทั้งหลายเขาก็ไม่เข้าหา
อ๋อ แค่นี้เอง
ง่าย
แก้ง่ายๆแค่นี้เอง
ง่าย ว่ากันที่จริงถ้าว่ากันโดยหลักพระธรรมวินัยนะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ให้พระสะสมอยู่แล้ว ถูกไหม
แต่พระบ้านเรานี่รวยเยอะมากนะตั้งแต่มีข่าวมานี่เราเห็นพระมีเป็นร้อยๆล้านเลยนะ
ผมว่า ผมขายความคิดกันตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
เลิกซะเถอะ เอาเงินไปถวายเป็นการส่วนตัวให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย ขอเถอะ
มันเป็นต้นเหตุ
แม้กระทั่ง <laughs> เอาเงินไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างวัดหล่อพระที่ใหญ่สุดในโลกเลิกกันสักทีเถอะ ผมว่าวิธีทำบุญที่เกิดคุณูปการมากที่สุดที่ได้บุญจริงๆและมากที่สุดก็คือไปทำบุญกับโรงพยาบาลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
หรือโรงเรียนให้เด็กได้เรียนหนังสือ
ไปสร้างโอกาสในชีวิตให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคม ผมว่า
น่าจะเกิดประโยชน์มาก
จะได้บุญที่แท้จริงไปทำบุญด้วยการเอาเงิน ไปประเคนพระเอาเงินไปประเคนวัด วัดเสียพระเสีย
นี่ไงตัวอย่าง
พอพระมีกระตังพญามารธิดาพญามารก็เข้าหา
เข้าทุกรูปแบบ
เพราะรู้ว่าพระมีเงิน ถูกไหม
รับทราบกันตามนี้
ก็เท่านั้นเอง
สำนักพระพุทธจะเอานโยบายนี้ไปทำอะไรอย่างไรก็เชิญ
ด้วยความเคารพนะ ผมว่า บางครั้งฆราวาส ข้าราชการสำนักพระพุทธ พูดไม่ออกน้ำท่วมปาก
ค่ะ
สังคมไทยมันเป็นสังคมประดักประเดิด
ก็ประมาณนี้แหละ
มันเป็นสังคมบ้าๆบอๆอยู่อย่างหนึ่งเห็น ผ้าเหลืองบางครั้งอ้าปากไม่ขึ้น มีกรอบเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ไม่พูดกันตรงๆไม่พูดความจริง ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันต้อง kick off มันต้องตั้งต้นจากมหาเถรสมาคม
มหาเถระ
มหาเถรสมาคมจะต้อง kick off ในเรื่องสังคายนาชำระล้าง big cleaning วงการพระสักทีหนึ่ง ทำให้มันเป็นไปตามธรรมวินัยแต่ด้วยความเคารพผมก็เห็น
ค่ะ
กรรมการมหาเถรสมาคม ท่านก็ขี่รถเบนซ์น่ะ S-Class น่ะ
เอสคาร์ดด้วย
500ด้วย
โอ้เหรอ
คันละเกือบ10 ล้านน่ะ
ก็คนมาบริจาคให้
ด้วยความเคารพนะ
คนบริจาคให้
ก็ในเมื่อมหาเถรสมาคมยังขี่รถเบนซ์น่ะนะ ยังขี่รถ BM คันหนึ่งเกือบ10 ล้านนะ จะให้ไปจัดระเบียบไป big cleaning ไปกระชับธรรมวินัยห้ามพระสะสม
ยาก
ห้ามพระรับอะไรต่อมีอะไรมันก็ลำบาก
มันคงยาก มันคงยากแหละถ้าพูดแบบนี้ถ้าฟังทำนองเนี้ย
ตกนรกไหม ตกนรกไหมครับพูดอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้หวังผลอะไรเราหวังให้มันเกิดผลดีกับวงการพระสงฆ์บ้านเรา